ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็จะมาสอนตั้งค่าดึงหัวนะครับเนาะเรียกได้ว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้ดีนะครับถ้าพูดไปนะครับถ้าพี่จะมาสอนตั้งค่าดึงหัวตามคนดังตามนักสตรีมเมอร์หรือว่าตามนักแข่งนะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสไตล์การดึงหัวประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็เล่นดีแบบนี้นะครับเนาะแบบไม่ผิดจังหวะแล้วก็ไม่มีการผิดพลาดนะครับเนาะและดึงหัวดีที่สุดนะครับก็เป็นทางด้านของ RUOK นะครับเนาะที่แบบว่าพี่จะมาสอนตั้งค่าแผ่นใหม่ล่าสุดนะครับเนาะปัจจุบันนะครับ RUOK กลับมาดึงหัวแล้วนะครับเนาะแล้วก็กลับมาลากหัวแบบปกติแล้วนะครับเนาะมีการโพสต์คลิปแล้วก็ลงคลิปแบบปกติแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตั้งค่าแผ่นใหม่ก็มีมากับเขาด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าตั้งค่าของ RUOK นะครับเนาะจะโหดแค่ไหนอะไรยังไงนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าทุกคนนะครับเนาะต้องดูคลิปไปเลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับพี่จะเอามาให้นะครับเนาะสำหรับตั้งค่าของ RUOK นะครับทุกคนและปรับเปลี่ยนใช้ในมือถือได้ด้วยนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่จะสอนตั้งค่าทั้งในคอมและมือถือนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของตั้งค่าของ RUOK นะครับเนาะก็อย่าพลาดคลิปนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับจะบอกแบบละเอียดเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตั้งค่านะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าอยากได้คลิปนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มให้แน่นอนนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตั้งค่าดีๆตั้งค่าเด็ดๆนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอย่าพลาดละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ารอคอยมานานนะครับเนาะกับคนดังคนนี้หรือว่านักดึงหัวนักสตรีมเมอร์ RUOK นะครับเนาะพี่ก็จะเอามาให้นะครับแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจพี่หน่อยละกันนะครับเนาะมาเรามาเริ่มตั้งค่ากันเลยดีกว่านะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าสำหรับ RUOK นะครับเนาะก็คือการตั้งค่าของ RUOK นะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าอันแรกนะครับเนาะ RUOK ใส่อยู่ที่0นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าอันแรก RUOK นะครับเนาะใส่อยู่ที่0นะครับมองรอบๆนะครับเนาะก็คือในคอมมีแกน x แกน y นะครับสามารถตั้งเป็น0ได้นะครับและพี่บอกมาตลอดเลยละกันนะครับเนาะว่าถ้าในคอมตั้งเป็น0ในมือถือต้องตั้ง100นะครับทุกคนและถ้าในคอมนะครับเนาะก็คือตั้ง100เราสามารถตั้ง100ตามได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะตาม RUOK นะครับเนาะก็คือเล่นในมือถือตั้ง100เล่นในคอมตั้งเป็น0นะครับและไปตั้งแกน x แกน y อีกทีหนึ่งนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็อันที่2กล้อง red dot นะครับเนาะ RUOK ตั้งอยู่ที่0เหมือนกันนะครับเนาะถ้าเล่นในมือถือตั้งอยู่ที่ 100 นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะพี่จะปรับเปลี่ยนให้ใช้ในมือถือและในคอมได้ไปในตัวเลยนะครับเนาะอันที่ 2 ก็เหมือนกันนะครับสำหรับกล้อง red dot นะครับเนาะก็คือ RUK ตั้งเป็น0นะครับเล่นในมือถือตั้งเป็น 100 เหมือนพี่เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า RUK ก็ตั้งประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของ scope คูณ2นะครับสำหรับ scope คูณ2นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า RUK นะครับเนาะก็คือตั้งอยู่ที่ 35 เท่านั้นนะครับทุกคนก็สามารถตั้งตามกันได้เลยนะครับเนาะสำหรับ RUK นะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่ 35 นะครับมือถือก็สามารถตั้งได้นะครับเนาะและในคอมก็สามารถตั้งได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตั้งอยู่ที่ 35 เท่านั้นนะครับเนาะสำหรับ scope คูณ2นั่นเองนะครับทุกคนตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามือถือก็เล่นได้นะครับเนาะในคอมก็เล่นได้นะครับเนาะแต่ถ้าเล่นในมือถือนะครับเนาะพี่แบบว่าอยากขยับขึ้นไปนิดนึงแล้วกันนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราจะคงคอนเซปต์ RUK ไว้อยู่นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและต่อมาก็เป็น scope คูณ4นะครับสำหรับ scope คูณ4 RUK ก็ใส่อยู่ที่ 35 เหมือนกันนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะคูณ2คูณ4ก็คือใส่อยู่ที่ 35 เหมือนกันเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับตั้งค่า RUK ตัวใหม่ล่าสุดนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของ scope คูณ4นะครับสำหรับ scope คูณ4นะครับ RUK ใส่อยู่ที่นะครับเนาะไม่ใช่ก็คือ scope ลำกล้อง sniper นะครับเนาะ RUK ใส่อยู่ที่ 34 นะครับทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ขอโทษด้วยละกันนะครับที่แบบว่าพูดผิดนะครับเนาะก็คือ scope นะครับลำกล้อง sniper นะครับ RUK ใส่อยู่ที่ 34 นะครับเนาะและ มุมมองอิสระนะครับ RUK ใส่เป็น0นะครับเนาะในมือถือสามารถตั้ง 100 ได้เลยนะครับ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับตั้งค่า RUK นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดแน่นอน 100%นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับก็สามารถตั้งตามกันได้เลยนะครับสำหรับตั้งค่าของ RUK นะครับและยังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือจะเป็นทางด้านของการควบคุมนะครับ พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าการควบคุมนะครับตั้งตามนี้ได้เลยนะครับ อันแรกให้เราเปิดนะครับเนาะเป็นเริ่มต้นนะครับ อันที่2นะครับก็ให้แบบว่าแสดงเมื่อ scope นะครับแล้วก็อันที่3นะครับเนาะก็ให้เราเปิดนะครับ อันที่ 4 ให้เราเปิดนะครับ แล้วก็อันที่ 5 ให้เราเปิด อันที่ 6 ให้เราเปิด อันที่ 7 ให้เราเปิดนะครับ อันที่ 8 ให้เราเปิดนะครับ ส่วนอันที่ 9 ให้เราปิดนะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านแบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือตั้งตามนะครับเนาะและออกมาดีนะครับพี่ก็เลยแบบว่าเอามาแนะนำเพิ่มเติมแล้วกันนะครับเนาะก็ให้ตั้งตามนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ไปสะดุดกับตั้งค่านะครับ และทำให้มือถือของเราสมดุลยิ่งขึ้นด้วยซ้ำนะครับ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเปิดอยากปิดนะครับให้เปิดให้ปิดตามนี้แล้วกันนะครับ ทุกคนรับประกันเลยนะครับว่าออกมาดีแน่นอน 100%นะครับเนาะไม่เชื่อลองไปตั้งดูได้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า อันนี้นะครับเนาะก็เป็นอีกหนึ่งตั้งค่านะครับที่แบบว่าหลายๆคนมองข้ามนะครับเนาะไม่ควรตั้งตามใจนะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับแต่แบบว่าด้านล่างนะครับสามารถตั้งตามใจได้นะครับแต่พี่อยากให้แนะนำตั้งตามพี่ด้านบนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับการควบคุมนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้ก็คือดีจริงนะครับเนาะพี่ไปทดสอบมาแล้วนะครับในปัจจุบันก็คือดีจะจัดเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับเนาะก็สามารถตั้งตามกันได้เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตั้งตามนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับขนาดปุ่มยิงนะครับพี่จะแนะนำแบบนี้แล้วกันนะครับสำหรับขนาดปุ่มยิงนะครับก็มี49 59 แล้วก็ 69 นะครับเนาะก็แนะนำแล้วกันนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า 49 นะครับเนาะสำหรับคนที่มือถือหน้าจอไม่ใหญ่มากนะครับเนาะและ 59 นะครับสำหรับรุ่นที่ผลิตมารุ่นปัจจุบันนะครับเนาะแล้วก็ 69 นะครับเนาะสำหรับเล่น iPad หรือว่าในคอมนะครับทุกคนก็ตั้งประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะหรือว่าตั้งเป็นกลางไว้ก่อนเลยก็ได้นะครับเนาะ59 นะครับสามารถเล่นได้ทุกขนาดนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นแบบว่าปุ่มขนาดดึงหัวนะครับสำคัญเหมือนกันนะครับอย่ามองข้ามจุดนี้นะครับปุ่มอื่นตั้งได้ตามใจนะครับเนาะแต่ปุ่มนี้นะครับอย่าตั้งตามใจนะครับเพราะว่าปุ่มนี้นะครับเนาะใช้ไว้ดึงหัวนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับเนาะก็สามารถตั้งตามประมาณนี้ได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าออกมาดีแน่นอน 100% นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของกราฟิกนะครับสำหรับกราฟิกที่จะแนะนำแบบนี้แล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่ามีมือถือไม่ค่อยแรงนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามือถือไม่แรงให้ตั้งตามมือถือนะครับเป็นราบลื่นนะครับเนาะส่วนมือถือกลางๆนะครับก็คือแรงบ้างไม่แรงบ้างอะไรประมาณนี้นะครับเนาะเวลาไหนเล่นนานก็คือกระตุกอะไรประมาณนี้นะครับแนะนำให้ตั้งราบลื่นหรือว่ามาตรฐานนะครับเนาะส่วนมือถือคนไหนนะครับที่แบบว่าแรงจะจัดเลยนะครับเนาะเล่นยังไงก็ไม่สะดุดเล่นยังไงก็แบบว่าไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับแนะนำให้ตั้งระดับสูงไปเลยนะครับเพราะว่าจะได้เสถียรแล้วครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือจะได้เห็นภาพสวยๆด้วยในเกมนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าพูดถึงเรื่อง DPI นะครับ RUK ก็คือตั้งแกน X แกน Y นะครับก็คือแบบว่ามันจะมีนะครับเนาะในคอมที่แบบว่าหลายๆคนน่าจะรู้ดีนะครับแกน X แกน Y นะครับเนาะแต่ถ้าคนไหนไม่รู้เดี๋ยวพี่จะมาเจาะลึกให้ละกันนะครับเอามือถือละกันนะครับก็คือ DPI iPhone นะครับ120 DPI นะครับแล้วก็ DPI Android ตั้งอยู่ที่ 900 DPI นะครับก็สามารถตั้งตามได้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับก็สามารถตั้งตามกันได้เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ กิจกรรมนะครับเนาะหรือว่าตั้งค่าตัวใหม่ของ RUK นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนอยากตั้งตามนะครับก็สามารถตั้งตามได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เพียงนี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับก็ฝากกันด้วยละกันคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย